บทที่ หก เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตะตะระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามะสุขังลิกานุโยโค หีโน คัมโม ปุโปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต โย จายัง อัตตะลิกะมะทานุโภโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มิ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนุส โทมะนุสสุนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยจิ เยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังละนะละภันติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโน โปโนภวิภานันทิราคะสหคตา ตะตะระตะตราภินันทินี เสยยะถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภะ วิภวตัณหา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะ เอสะ เอเสสะวิราคะนิโรโธจาโคปะตินิสักโคมุกติ อนาลโย อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโขเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปะริเยปะริญเญยยันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขะอริยสัจจังปะริญญายันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจ จังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัฏฐังทวาทะสากาลังยถาภูตังญาณ ทัสสนังนะวิสุท สุวิสุทธัง อโหสิเนวะตาวะหัง ภิกขะเว สะเทวะเกโลเกสะมาระเก สะพะระหะมะเก สัสสะมะนะพะระหา พะระหา พะ นะพะราหะมะนิยาปชายะ สะเท วะนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทะสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังวิสุทธิสุทธังอโหสิอะทาหัง ภิกขเวทะเส สะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพะระหะมะเก สัสสะมะนะพะราหะมะนิยาปชายะ สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปะ นะเมทัสสนังอุทปาทิอะกุปปา เมวิมุตติอะยะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพวิโภปุนัพพโวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมะ อัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิสมินจะ อิมันสมินจะปะนะเวยากะระนะกะ ระ กะ ระนัสมิงพัญญมาเน อายัสสะมะโตโกณฑัญญัสสะวิระชังวีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกิญจิสมุทะ ยะธัมมังสัพพันติตัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภิจะภควาธัมมะจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสียังเอติ เอสิปะตะเนมิคทาเยเออนุตตรังธัมมจักกังปวัตปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมะเนนะวาพระหะมะเนนะวา เทเวนะวามาเรนะวา พระหะมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานัง สัทธังสุตวายามาเทวา สัทธามนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสุสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธามนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิม มิตวะสวัตถีเทวาสัทธามนุสสาเวสุงปะระนิมมิตวะสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พระรหมกายิกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะตะเนนะ มิคะทาเย อะนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อะปะวัตติยัง สะมะเนนะวา พะระหะมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พะระหะมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พะระหะมะโลกา สัทโธ อัพภุคคัจฉิ อะยัญจะ ทะสะหะ ทะสะสะหัสสี โลกะธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโน จะโอฬาโร โอภาโส โลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพโกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโพโกณฑัญโญติ อิติหิทัง อายัสสะมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ เตวะวะนามัง อะโหสีติ